สำหรับการแก้ไขไฟล์ที่เป็นรูปแบบ พี ดี เอฟ สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้นะครับ หลังจากที่เรามี Adobe Acrobat Pro ดี ซี นะที่ให้เตรียม ก็เข้ามาที่ Edit PDF นะ สมมุติว่าเราจะ edit ชื่อนามสกุลเนาะ เราจะใส่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลยอ่าอยากแก้ไขตรงไหนเราก็พิมพ์ตรงนั้นได้เลย ก็แก้ไขไปนะ เราใส่ชื่อ อ่าใส่ชื่อ ชื่อนามสกุล ชื่อรหัสประจำตัวบาบาบาเราก็แก้ไขไป ตรงไหนที่เราอยากแก้ไขก็แก้ไขได้นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง edit เนาะง่ายๆเลยนะ แล้วก็ทำการ close ซะนะ ถ้าเราต้องการ add add รูป add text นะ มันสามารถ add image ได้ add text ได้ เราก็ทำการ edit ได้เลยนะครับ อันนี้คือง่ายมากๆเลยสำหรับการ edit PDF ไฟล์นะ โอเค ประเด็นในการแก้ไขไฟล์จบแล้ว ทีนี้ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของเนื้อหานะของการทำ lab เนี่ยจะต้องทบทวนมาเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเนื้อหาอยู่บางส่วนนะ ซึ่งตรงเนี้ยจากเนื้อหาตรงเนี้ยเนี่ยเราจะเอาไปสร้างเป็นคำถามเพื่อที่จะตอบนะฮะ ก็จะเป็นการเช็คความรู้ด้วยว่าก่อนทำการทดลองเนี่ยคุณได้อ่านอะไรมาบ้าง คุณเข้าใจอะไรมาบ้างนะ ก็อันนี้ก็จะมีเนื้อหาที่จะต้องอ่านเองนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนสร้าง Google Form นะ จริงๆก็เตรียมไว้รอแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะ แต่ว่าคำถามยังไม่ได้คิด อ่า นี่โชว์ได้ นี่คือยังไม่ได้คิด นี่เป็น template ที่อยู่ใน Google Drive นะฮะ ก็จะต้องเข้ามาทำ ซึ่งมันจะต้องล็อกอินผ่าน ผ่าน Gmail at ku dot th.